สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระความรู้มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ สาวๆห้ามพลาด ผลไม้ห้าอย่างนี้ ช่วยลดพุง อยู่ท้อง ไม่ทำให้อ้วน หากพูดถึงการทานผลไม้ แน่นอนว่าสาวๆที่รักสุขภาพ คงเลือกที่จะทานแทนข้าว หรือไม่ก็ทานตามหลังอาหารอยู่บ่อยๆ สำหรับสาวๆคนไหนที่กำลังลดพุงอยู่ รู้ไหมคะว่า ไม่ใช่แค่เราเลือกผลไม้อะไรมาทานเลยก็ได้ แล้วจะให้ประโยชน์หมดทุกอย่าง เพราะบางชนิดมีประโยชน์แต่ให้พลังงานน้อยเกินไป หรือให้พลังงานเยอะเกินไป หรือมีน้ำตาลสูงเกินไป ซึ่งผลไม้เหล่านี้ก็ไม่ได้มีผลให้ร่างกายดีขึ้นเลย วันนี้ทางช่องของเราจึงมีห้าผลไม้ที่คุณควรทาน ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง แอปเปิ้ล เป็นผลไม้ที่มีสีแดงและสีเขียว เมื่อทานแอปเปิ้ลบ่อยๆ จะช่วยให้ลดการต้องการอาหารได้ แอปเปิ้ลหนึ่งลูกจะให้พลังงานแค่ แปดสิบ แคลอรี่ แอปเปิ้ลเป็นผลไม้ที่ช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำหนักของคุณได้เป็นอย่างดี ทำให้ร่างกายได้รับการดูดซึมน้ำ แม้ว่าในแอปเปิ้ลจะมีน้ำตาลก็ตาม แต่ก็ดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้ภายในระยะเวลา สิบห้า นาที แคนตาลูป เป็นผลไม้สีส้มและสีเขียว ให้พลังงานประมาณ หกสิบ แคลอรี่เท่านั้นเอง แถมยังทำให้เราอิ่มไวมากกว่ากินอย่างอื่นอีกด้วย เป็นผลไม้ที่มีวิตามินและเกลือแร่สูง มีวิตามิน เอ ที่ช่วยบำรุงสายตา มีวิตามินซี ที่ช่วยทำให้คนนั้นไม่ป่วย ไม่เป็นหวัดง่ายๆ และยังมีสารอาหารต่างๆอีกมากมาย โดยรวมแล้วนั้น มีประโยชน์ในเรื่องการคุมน้ำหนัก กีวี เป็นผลไม้ที่มีความอร่อยมากๆ มีวิตามินซีสูง ที่ช่วยในเรื่องของการไม่ทำให้เรานั้นป่วยได้ง่าย ให้พลังงานน้อย เพียง หกสิบสองถึงหกสิบห้า แคลอรี่ ทานแล้วดีไม่อ้วน อีกทั้งยังช่วยทำให้ระบบการขับถ่ายของคุณทำงานได้เป็นอย่างดี ฝรั่ง ผลไม้ชนิดนี้ให้พลังงาน ห้าสิบห้าถึงหกสิบ แคลอรี่เท่านั้น ทำให้ร่างกายของคุณนั้นได้รับสารอาหารอย่างพอดี มีส่วนช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอยที่เกิดก่อนวัยได้ ช่วยให้คนนั้นดูมีความอ่อนเยาว์มากขึ้น อีกทั้งยังช่วยทำให้หน้าท้องของคุณดูกระชับดูเฟิร์ม มะละกอสุก มะละกอนั้นเป็นผลไม้ที่หาทานได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลยค่ะ มีส่วนช่วยในเรื่องของการขับถ่าย ย่อยได้ง่าย ทำให้ผิวพรรณของคุณดูสดใส ดูกระจ่างใสเป็นพิเศษ ทานแล้วจะดูสวยดูผอม ทำให้หุ่นดีหุ่นเพรียว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ